ไปว่า is it a push or a pull? It makes objects start to move, slow down or change direction นะคะ ก็คือว่าเขาบอกว่ามันเป็นforce นะคะ มันก็คือแรงที่สามารถที่จะแบบดันหรือว่าผลักอะไรผลักสิ่งของได้นั่นเองนะคะ force มันก็คือแรงที่สามารถผลักสิ่งของหรือว่าดันสิ่งของให้มัน move ได้นะคะ แล้วก็ direction เนี่ย change direction เนี่ยก็คือการเปลี่ยนทิศทางนะคะคำนี้เพิ่งรู้ใช่ไหมคะคำนี้เพิ่งรู้ เอ้ยดีใจมากเลยนะคะ วันนี้พี่ได้สอนคำใหม่ๆให้กับน้องใช่ไหมคะ force นะคะ force นะคะ ออกเสียงให้ได้ด้วยนะ force force นะคะ ออกเสียงยัง มันจะแบบมีตัว C ข้างหลังด้วยนะ เออ มีตัว C ข้างหลังด้วยนะ เออ เดี๋ยวจะอ่าน force เดี๋ยวเออฝรั่งนะ force นะคะ ออกเสียงได้ยัง ออกเสียงได้แล้วพิมพ์มาให้หน่อยว่าได้แล้วมา ออกเสียงมาให้ ออกเสียงได้แล้วพิมพ์ว่าได้แล้วมาให้หน่อย ออกเสียงได้แล้วพิมพ์ได้แล้วมาให้หน่อย Thank you thank you ไหนค่ะ น้องคิมบอกเพิ่งรู้ น่ารักมากเลย วันนี้พี่ได้สอนคำใหม่ๆให้กับน้องนะคะ ได้แล้วได้แล้วนะคะไหนใครพร้อมคำที่สองพิมพ์พร้อมมาให้หน่อยเร็ว ใครพร้อมคำที่สองพิมพ์พร้อมมาให้หน่อยเร็ว